ครับออกรถอเมร่านะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชุดแต่งเริ่มต้นครับผม อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าสะดวกนะครับก็ walk in มาดูรถได้ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองได้เลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับเปียกทางช่องนิสสันน่าใช้นะครับเปียกก็พาเพื่อนๆมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ พาเพื่อนๆมาดูชุดแต่งของเจ้าอเมร่าครับผมฝั่งด้านขวานะครับผมเป็นสีเทาดำนะครับเป็นชุดแต่งของลำกาครับส่วนฝั่งด้านซ้ายครับผม เป็นเจ้าอเมร่าเหมือนกันครับเป็นชุดแต่งของใจหกแปดครับ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับแต่งรถเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นรายละเอียดนะครับเพื่อนๆค่อยทักเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูชุดแต่งกันก่อนครับผมนะครับเริ่มจากฝั่งด้านขวาก่อนนะครับเป็นเจ้าอเมร่าสีเทาดำครับผมนะครับตามไปเลยครับเพื่อนๆ ครับตัวนี้นะครับผมก็ทำการปรับแต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ตะแกรงกันหินให้ด้วยนะครับผมทุกคันนะครับที่ เอส เค ชัวร์บางบัวทองของเรานะครับก็จะใส่ตะแกรงกันหินครับ ด้านล่างคมมากครับผมเป็นชุดแต่งของลำกานะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมบานหน้าก็จะใหญ่ๆนิดนึงครับผมแล้วก็ส่วนด้านบนก็จะ สูงมากครับของลำกานะครับ ด้านหน้ากันชนหน้าเนี่ยถึงไฟหน้าเลยนะครับผมนะครับข้อดีก็คือแข็งแรงครับผมนะครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวมาดูฝั่งฝั่งด้านนี้กันครับผม นะครับ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผมที่เพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ ไฟ แอล อี ดี รอบคันครับไฟหน้าเนี่ย เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ก็ปลดล็อก ไฟหน้าเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากครับเพื่อนๆนะครับด้านข้างนี้เป็นล้อแม็กเลนโซ่ครับผม นะครับ สวยงามมากครับฝาครอบดิสเบรกนะครับเป็นสีแดงนะครับ เลนโซ่ลายนี้ลายเขากวางสวยมากนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เวลาล็อกรถก็พับเก็บกระจกออโต้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ คิ้วกันศาสตร์ติดให้ทุกคันครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะครับตัวนี้เป็น วี แอล นะครับผม นะครับถ้าเป็น วี แอล รุ่นตัวท็อปนะครับก็จะ ไฟตัดหมอกก็มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น วี แอล นะครับด้านท้ายนี่ครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ครับ เป็นสามท่อหลอกหรือไม่สามท่อหลอกนะครับก็จะมีสองแบบนะครับเป็นชุดแต่งของลำกาแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับของลำกาก็จะแนบกับตัวรถสีดำๆเงาๆอย่างนี้ครับผมนะครับ สวยงามมากเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากได้หล่อๆแบบนี้ก็ทักไลน์ inbox เข้ามาคุยกับเปียกได้ครับ นะครับผม เดี๋ยวเปียกจะพาเพื่อนไปดูอีกคันหนึ่งครับผม นะครับ นี่ครับด้านซ้ายนี่นะครับผมเป็นชุดแต่งของไดหกแปดนะครับ เพื่อนๆดูครับไดหกแปดนะครับ ด้านหน้านี่ก็สวยไม่แพ้ลำกาเลยครับเพื่อนๆนะครับ สีดำด้านคลิปด้วยสีแดงนะครับตรงกลางนะครับผมก็จะมีแผ่นเพจของไดหกแปดนะครับ เป็นแผ่นเพจสัญลักษณ์ของทางร้านนะครับผม ก็ ตรงใต้ไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นตะข่ายนะครับผมเป็นตะข่าย เป็นตะข่ายเหมือนระบายความร้อนนะครับ ก็ที่นี่ก็ติดตะแกรงกันหินด้านหน้าให้ทุกคันนะครับ ล้อแม็กสวยมาก มากครับเพื่อนๆนะครับเลนโซ่เหมือนกันครับขอบสิบเจ็ดครับ เลนโซ่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกลายเลือกแบบได้นะครับ โอ้โหสวยงามมากครับสีขาวมุกมีเพิ่มตังนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมค่าสีนะครับ สีเทาดำเพิ่ม ห้าพัน ครับ หรือรวมในราคารถได้เลยครับผม นะครับ ด้านท้ายนี่สวยมากครับผม นะครับ เป็นท่อหลอกสองจุดนะครับด้านล่างนะครับผมของไดหกแปดนะครับ ขีบสีแดงครับสปอยเลอร์หลังสีดำครับผมดำเงาครับสปอยเลอร์หลังนี้จะไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับพอดีพอดีนะครับผมถ้าเป็นของไดหกแปดนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบคันกันครับผม ว้าว นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจในแคมเปญของนิสสันน่าใช้นะครับออกรถอเมร่านะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชุดแต่งเริ่มต้นครับผม อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าสะดวกนะครับก็ walk in มาดูรถได้ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองได้เลยครับผมหรือถ้าไม่สะดวกนะครับผมก็ทักไลน์คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยครับหรือ inbox มาคุยกับเปียกได้ครับปรึกษาได้ ในทุกเรื่องนะครับทุกอาชีพในการออกรถนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในนิสสัน น่าใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เปียกไปก่อนนะครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.